เขียนอ่ะ อย่างเงี้ยพี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างอย่างเวลารถเกิดอุบัติเหตุที่เรานั่งไปนอนไปได้
เฮ้ยไม่เป็นไรนอนเลย ได้ไหม นอนไปเลยนะ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จุ๋ม
อุ้ยโทษ
ไปเลย
อ้าว
ยกรถไหนครับ
รถเราไหนเนี่ย
แปดคันครบ กินนี้แปดคันกระแทงครบ
โอเค อ้าวนี่สองอบตแล้วก็หมู่บ้านกิษณา
โรงเรียนเอาเอาโรงเรียนผม
โรงเรียนให้ไปแล้ว
มามาไปรถ
เดี๋ยวก่อนที่ครับพี่ก่อนที่ก่อนที่
สี่สี่
นะ
ไปเลย ท่านนายก
สวัสดี
คันนะ เอาสีแดงได้พี่ ของสีแดงมา
ท่านท่านสสครับ เนื่องในวันเด็กนี้จัด กิจกรรมได้จัดจักรยานทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ละและกี่ชุมประมาณชุมชน ในพื้นที่อะครับ
อืมเบื้องต้นในวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะครับเอ่อผมก็ได้เอ่อจัดของรางวัล ซึ่งเป็นเอ่อจักรยานนะครับเป็นจักรยานมีทั้งไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่เพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เด็กๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ประมาณ หนึ่งพัน คันนะครับ ในทั่วเขตอำเภอเมืองอำเภอสามโคกอำเภอลาดหลุมแก้วและก็เอ่อ เทศบาลเมืองคลองหลวงกับเทศบาลนครรังสิตนะครับประมาณ หนึ่งพัน คัน นะครับให้ กับโรงเรียนที่จะจัดกิจกรรมวันเด็กในวันที่ศุกร์ที่ สิบสอง และวันเด็กในวันเสาร์ที่ สิบสาม ตามชุมชนตามหมู่บ้าน ตามตำบลต่างๆที่ได้ประสานขอ ของรางวัลมาให้เด็กๆนะครับ